เมื่อวันที่ 7 กันยายน ณ โรงแรมพลาซ่าแอทธินี นายขวัญชัยวงศ์นิติกร อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้ลงนามบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยความร่วมมือในการให้บริการประชาชน ในการลดขั้นตอนการขอขึ้นทะเบียนที่ดินของรัฐ และการขอได้มาซึ่งที่ดินของรัฐที่เกิน 100 ไร่ ระหว่างกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกับกรมที่ดิน และหน่วยงานราชการต่างๆของรัฐรวม 16 หน่วยงาน
การปฏิบัติราชการภายในระยะเวลาที่กำหนดร่วมกันในบันทึกข้อตกลงนี้จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผล เสริมสร้างความโปร่งใสในการปฏิบัติราชการ และเป็นการยกระดับคุณภาพการให้บริการของรัฐที่ให้แก่ประชาชนผู้ใช้บริการทุกภาคส่วน สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของส่วนราชการของรัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆได้ร่วมกันพัฒนาระบบการให้บริการของรัฐซึ่งจะส่งผลถึงประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติราชการให้กับกรมที่ดินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ทำงานร่วมกันแบบบูรณาการ ในการที่จะลดขั้นตอนและระยะเวลาแล้วเสร็จเร็วขึ้น นอกจากนี้ยังถือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่หน่วยราชการภาครัฐในสายตาของประชาชนอีกด้วย